ทุกคนครับไม่น่าเชื่อว่ากรรไกรตัดกิ่งในราคาหลักสิบตัวนี้จะใช้ดีมากคุณภาพเกินราคาจริงๆครับผมสำหรับกรรไกรตัดกิ่งตัวนี้นะครับ วัสดุทำจากเกรดเหล็กอย่างดีนะครับ ผมตัดคมมากๆเลยนะ ตอนนั้นผมได้มาในราคาแค่สิบกว่าบาทเท่านั้นนะครับ เป็นตอนโปรโมชั่นเขาลดราคานะครับ ผมคุ้มค่ามากๆนะแบบนี้นะครับ ในคลิปเห็นไหมแบบตัดโชะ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 เลยต้นมะขามเทศที่ว่าเหนียวๆอ่ะก็ตัดแบบง่ายๆเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามาก สายทำสวนนะครับ ผมพี่ๆสายทำสวนนะครับ หรือว่าแม่บ้านพ่อบ้านนะครับ ที่เอาไว้ตัดพวกต้นไม้เล็กๆกันหน้าบ้านนะตัดแต่งกิ่งต้องมีติดบ้านไว้เลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคามาก หรือจะซื้อเผื่อญาติๆก็ได้นะ ตัวนี้ซื้อแจกก็ได้เลยนะครับ ในราคาสุดคุ้มนะครับผมตัวละสิบกว่าบาทเท่านั้นนะครับ ด้ามจับก็ทำมาถนัดมือนะครับ ผมตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคามาก ใช้ดีนะครับ ผมคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับพิกัดที่ตะกร้าเลยครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน กับกรรไกรตัดกิ่งในราคาหลักสิบคุณภาพเกินราคาจริงๆครับสำหรับกรรไกรตัวนี้นะครับ จึงอยากมาบอกต่อนะมันใช้ดีครับผม สินค้าตัวนี้ใช้ดีมากๆนะครับ กับกรรไกรตัดกิ่งตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจครับผม ผมทิ้งพิกัดไว้ที่ตะกร้าด้านล่างและซ้ายมือนะครับ ผมคุ้มค่าคุ้มราคามากครับสำหรับกรรไกรตัดกิ่งตัวนี้ครับ